เจริญพร ธรรมะสวัสดีวันนี้ ก็มาช่วยงาน ปฏิบัติธรรมที่วัดสนามใน รำลึกถึงหลวงพ่อทองนะ ก็อาตมาก็เดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอนาโพนะอำเภอเป็นบ้านเกิด แล้วก็ เป็น บวชอยู่ที่โน่นอยู่ที่อำเภอนาโพนั่นแหละ แต่ก็ได้มา ปฏิบัติตามสายงานหลวงพ่อเทียนได้มารู้จักวัดสนามใน ก็เริ่มต้นที่โน่นแหละ ที่อำเภอนาโพ เมื่อก่อนก็บวช ตามประเพณีธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่ว่าก็ถือว่าโชคดีนะ ได้มาอยู่วัดที่มีการปฏิบัติบังเอิญบังเอิญ วัดที่ <coughs> มาบวชอยู่นั้นเป็นเป็นวัดปฏิบัติ เป็นวัดป่า เขาเรียกว่า วัดป่านาโพ เป็นแล้วก็ เป็นวัดปฏิบัติในสายงานเจริญสติด้วย ก็คือในแนวทางของหลวงพ่อเทียนเรานี่แหละ ก็ถือว่าแม้ว่าจะบวชตามประเพณีแต่ว่าก็ถือว่าโชคดีมาก ที่ได้ หลงเข้ามา ใน หมู่กลุ่มชน ของผู้ปฏิบัติธรรม แล้วก็ เป็นกลุ่มที่ประพฤติปฏิบัติชอบปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ในแนวทางของหลวงพ่อเทียน อาตมาก็ได้หลวงพ่อนรงค์ ปิยจาโร เจ้าอาวาสวัด ป่านาโพนั่นแหละเป็นผู้สอน สอนกรรมฐาน วิธีปฏิบัติธรรมการเจริญสติ แบบเราเนี่ยแหละไม่เคยทำวิธีอื่นเลย บวชมาก็มาทำวิธีนี้แหละวิธี กรรมฐานแบบเคลื่อนไหวนี่แหละ เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะก็ วิธีอื่นที่เราเคยเคยคุ้นหูเคยได้ยินกันเนี่ย อาตมาก็ไม่รู้เป็นไงไม่ชอบเลยนะไม่ว่าจะเป็น พุทโธยุบหนอพองหนออรหังอะไรตาม ไม่ไม่ไม่ศรัทธาไม่ชอบ เป็นยังไงก็ไม่รู้ ถ้าถ้าได้นั่งหลับตาแล้วมันเหมือนดัดจริตยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็เลยไม่ชอบแต่พอหลวงพ่อนรงค์ท่านมา สอนเทคนิคการเคลื่อนไหวสิบสี่จังหวะเนี่ยก็เกิดชอบทันทีเลย เกิดชอบเกิดถูกใจทันทีเลยแหละก็เลย ปฏิบัติวิธีนี้มาตั้งแต่เริ่มต้น อยู่ที่บ้าน นาโพก็ มีหมู่บวชบวชด้วยกันเยอะแยะนะหลวงพ่อก็ มองเห็นว่าเรา ติดหมู่มากติดหมู่คณะมาก เอาไว้คงคงไม่ไหวอ่ะคง คงจะ กลับ ไปประพฤติเหมือนพระทั่วๆไปพระบ้านทั่วๆไปท่านก็เลย นำอาตมามาส่ง มามาส่งให้ อาจารย์อเนกที่วัดโมกขอนแก่น พามาท่านก็พามาของท่านเอง นะมาที่วัดโมกอาตมาก็เลยมาเริ่มต้นการปฏิบัติใหม่ที่นี่แหละ ที่วัดโมกขวนารามที่จังหวัดขอนแก่น แล้วก็ มาปฏิบัติมาเรื่อยอยู่ในสายงานออกสายงานบ้างตามสายงานไปบ้าง ขึ้นไป เก็บอารมณ์ที่วัดป่าสุกโตบ้าง ไปเก็บอารมณ์ที่กับหลวงพ่อจรัญ จรณสัมปันโนที่อำเภอจตุรัสบ้าง ที่วัดป่าอากาลิโกนะ สมัยนั้นก็มีพระเยอะมากท่านไปปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อ จากนั้นก็ขึ้นไปที่เมืองเลยบ้าง ชีวิต ส่วนใหญ่แล้วก็อยู่นี่แหละ ขอนแก่นชัยภูมิเมืองเลย ขอนแก่นชัยภูมิเมืองเลย ไม่เคยออกไปจากสายงานเลย เรียกว่า อยู่กับสายงานมาตลอด มาตลอดจน จนทุกวันนี้แหละดังนั้นการปฏิบัติภาวนาเนี่ยก็ ปฏิบัติมาตั้งแต่ บวชแรกเลย แต่ว่าก็เนื่อง ด้วยตัวเองเป็นคน ค่อนข้างจะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะมี ความเพียรมาก ไม่ค่อยจะมีความเข้าใจ ในเรื่องหลักธรรมเท่าไหร่ คล้ายๆว่าเป็นคนโง่พูดง่ายๆนะ ก็เลยใช้เวลาปฏิบัติอยู่หลายปีเป็นสิบสิบปีนะ เป็นสิบปีถึงได้ สัมผัส ถึงได้สัมผัสกับคำว่าสติ กับความรู้สึกตัว กับรูปกับนาม ถึงได้เกิดมี สมาธิบ้าง เกิดทำให้จิตใจของตัวเอง เอ่อที่มันเคย รับแต่อารมณ์ เคย มีแต่ความทุกข์มีแต่ความ โกรธความโลภความหลงขังแน่นอยู่ในใจ มันก็เริ่มเบาบางลง อาตมาก็ติดบุหรี่นะ ติดบุหรี่ก็แอบสูบบุหรี่ แอบสูบบุหรี่นี้สูบบุหรี่ก็สู้กับ บุหรี่นี้ก็ต้องสองปี ก็อาศัยสติการเจริญสติแบบนี้แหละ ค่อยทำให้พวก อยาก เสพอยาก สนุกสนานกับการสูบบุหรี่มันอ่อนแรงลง อ่อนลงอ่อนลงในที่สุดก็ หายตายจากกันไป อาตมาก็เป็นคนที่ปฏิบัติยากมาก นะ เป็นคนที่ รู้ทำยาก ด้วยความที่ไม่เข้าใจ แล้วก็เป็นคนที่จะ ปฏิบัติปฏิบัติยากอ่ะ จะทำอะไรก็จะต้องทำให้มันเอาจริงเอาจังซึ่งมันไม่ใช่ การภาวนาเนี่ยมันไม่เหมือนไม่ใช่เหมือน งานทางโลก แต่เราก็อาศัยร่างกายที่แข็งแรงเป็นหนุ่ม ก็เลย แล้วก็ไม่ไม่เคยทิ้งนะ ไม่เคยทิ้งการปฏิบัติ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนไปวัดไหนไปเที่ยวในถ้ำในป่าอะไรก็ พยายามที่จะเดินจงกรมอยู่เสมอเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในเต็นท์ในกฎในกุฏิในป่า เมื่อเสร็จภาระส่วนตัวอาบน้ำ เรียบร้อยแล้วก็ หาทางเดินจงกรมเลย ซึ่งทำมาจนเป็นนิสัยนะ แต่ว่าก็ ใช้เวลาหลายปีหน่อย ถึงได้ ถึงได้ปฏิบัติเป็นเป็นสิบกว่าปี ก็ถือว่า ถึงแม้ว่าจะช้าแต่ว่า ตราบใดที่เราไม่ทิ้งแบบการปฏิบัติเนี่ย มันก็ให้ผลเราจนได้นะ ก็ผ่านมาก็ ชีวิตก็ไม่ได้ ออกไปจากสายงานเลย จนถึงทุกวันนี้แหละสามสิบกว่าปีนะ อยู่กับสายงานตลอดมา ช่วย ครูบาอาจารย์วัดนู้นบ้างวัดนี้บ้างมาวัดสนามในบ้างมาวัด ทางเมืองเลยบ้างวัดทางชัยภูมิบ้าง ขอนแก่นบ้างอยู่อย่างนี้แหละนะ ก็จนทุกวันนี้ก็เลยกลับ ออกจาก ขอนแก่นก็กลับไปอยู่บ้านที่อำเภอนาโพแต่ว่าไม่ใช่ไม่ได้อยู่วัดป่านาโพนะ ไปอยู่บ้านเกิด ไปเป็นเจ้าอาวาสที่บ้านเกิดเป็นวัด ไม่ใช่วัดปฏิบัติเป็นวัดบ้านน้อยๆบ้านสามสิบกว่าหลังคา ก็ได้เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นู่นทุกวันเนี่ยแต่ว่าก็ ยังมาทำงาน ให้ครูบาอาจารย์ในสายงานอยู่อย่างเช่นมาที่ วัดสนามในนี่แหละ แล้วก็ไปตามสายงานเมื่อออกพรรษาเสร็จก็ ออกไปตามสายงานจากบ้านนู้นไปหมู่บ้านนี้ไปงานนู้นไปงานนี้ ก็เกี่ยวกับ การเจริญสตินี่แหละ จนสามสิบกว่าปีแล้วนะ ดังนั้นชีวิตเรามาก็ ไม่มีเอ่อไม่มีประวัติไม่มีอะไรมาก ก็มีคร่าวๆอยู่แค่นี้แหละเนาะ
โมทนาสาธุครับอาจารย์ครับ
เออ